ฝากไปถึงไอ้พวกที่ชอบไปป่วนด่านในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในกรณีที่คุณอยากจะตรวจสอบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยินดีและยินยอมไม่ว่านะครับ คุณอาจจะตั้งกล้องหรือแอบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ ดูพฤติกรรมการทำงานของตำรวจ หากเจ้าหน้าที่ตำรวจมีพฤติกรรมอันควรสงสัย หรือทำไม่ถูกต้องคุณค่อยเข้าไปพูดไปสอบถามได้เลย แต่ในลักษณะที่คุณลุกเข้าไปในขณะที่เขากำลังทำงานกันอยู่ ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ กวดขันวินัยจราจร หรือกวดขันป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกอยู่ แล้วทำให้เขาต้องมาเสียเวลาพูดจากับคุณ แบบนี้ระวังนะครับ แบบนี้มันจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ ผมขอแนะนำนะฮะฝากไปถึงในกรณีที่คุณอยากจะตรวจสอบพฤติกรรมการทำงานของตำรวจ เราก็ยินดี ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยินดี ให้คุณมาสอบถามมาพูดคุย มา ทักทายมาถามว่ากำลังทำอะไรแบบไหนอย่างไรอยู่ได้ แต่ในขณะที่คุณจู่โจมลุกมาถ่ายคลิป มาบุกกระชั้นชิด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งเขาตกอกตกใจนะครับ ผมมองแล้วนะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรนะครับ หากเยาวชนที่มีพฤติกรรมคล้ายคุณมาเลียนแบบในลักษณะดังกล่าวของคุณ วันหนึ่งอาจจะไม่ไปลุกจู่โจมกับด่านหรอกครับ อาจจะไปจู่โจมในลักษณะอย่างอื่น โดยมีคุณเป็นตัวอย่างแบบที่ไม่ดีแบบนี้ สังคมจะเป็นอย่างไรนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพวกเรายินดีให้ทางประชาชนตรวจสอบอยู่ เสมอ ยิ่งดีครับตำรวจอีกหลายๆนายหลายๆกลุ่ม จะได้มีการปรับตัว เพราะโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปสังคมจับตามอง โซเชียลจับตามอง ประชาชนบางกลุ่มจับตามองนะครับ หากตำรวจทำไม่ดีก็จะต้องถูกลงโทษไปโดย ธรรมชาติของการทำงานเองนะฮะแต่พฤติการที่คุณจะบุกรุกบุกเข้าไปนะครับ และไปป่วนเขาแบบนี้ประชาชนที่มองคุณอยู่ เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคุณ เขาอาจจะเห็นด้วยกับตำรวจด้วยซ้ำผมฝากไว้ให้คุณคิดนะครับ ตำรวจกับประชาชนเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้เสมอนะครับ ฝากไปด้วยครับสวัสดีครับ